งวกมากนี่เนี่ยโอ้ยเนาะ อ๋อ พอดีได้
บกแต่จะได้หลายกูนี่
พอดีได้หม้อรัดหนึงนี่เนาะ
ปลาชิ้นหญ้าบ่ใหญ่ปานใด
ใหญ่อยู่นี่นะ โอ้
บ่ใหญ่ชาวน้ำนาได้ปุ๋ย
เออ เอาเร็วเร็วเร็วโอ้โอ้ล็อกตามลำผากเลย พักกลุ่มมาประคอว่ะนี่ไล่แล้วบ่ อืม อืม
อันนี้น่าเต้นขามันอ่ะ
โอ้ย ฮะ ดึกพี่ดำพี่น้องเอ้ยผู้
ปลาใหญ่
อากาศมันฮ้อน พากันมา เอ่อ ดูดปลาดินน้ำมาเนี่ย ดินกี่ตอกกี่ตม อ๋อไปจักกุ้งไปจักปลางวกมากนี่เนี่ยโอ้ยเนาะ อ๋อ พอดีได้
บกแต่จะได้หลายกูนี่
พอดีได้หม้อรัดหนึงนี่เนาะ
ปลาชิ้นหญ้าบ่ใหญ่ปานใด
ใหญ่อยู่นี่นะ โอ้
บ่ใหญ่ชาวน้ำนาได้ปุ๋ย
อืม
น้ำนาใหญ่กูนี่
ปลาเรามานี่ปลาพึกดีเนาะ
ยังบ่ได้บ่
ว่าจี
จี้นะแม่
ว่าจี
เขาตัวใหญ่ๆแน่
เขา
เขากินน้ำเขาตัวใหญ่ที่แรกเพิ่นว่านั่นมันบ่แซ่บเพิ่นว่า
บ่บ่แม่น
อ๋อปลานิลก็มีบ่นะ ฮึบระวังอ๋อ ใหญ่ดีเนาะ
ได้โลหนึ่งเนาะ
หลายคนเลยเด้อพี่น้อง
พูนไทยผูกจี้รถ
ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี อ๋อ เฮ้ยมันยังชนะลิ้นทนพังนะหมาเนาะ เกี่ยวปลานะ
เมาจมได้มากันยาก
บอกเลยว่าปลาข้อใช่เนาะ เออ กุ้งลายดีเนาะ อ๋อบ่อนเงียบเงียบเดี๋ยวว่างน้ำเด้อน้ำติ้วเด้อนี่ อืม อ๋อกุ้งเชิงผู้ลายเต้นเบ่งๆอยู่นี่ อ๋อเนาะ ธรรมดามักกี้หอยก็มีนี่ อืม
พ่อ มอนจากห้ามนั่นนั่น
ลายดีกุ้ง
ปลาแก้ก็มีบ่น้ำ
เต้นเต้นแบกแบกอยู่เนาะ มามาพี่น้องเก็บปลาน้ำกันมานี่ กุ้งกับพ่อกุ้งเนาะ สาวละ สบายดีลูก สบายดีเด้อ อ่า อืม ก็หอยได้หอย ยังมันบกคัก ไม่ได้ขึ้นน้ำสายนั่นบ่ เอาแยงใช่บ่ใช่มา
บ่นี่
เอาเอาหมอแยงใช่กับมันขึ้นน้ำนั่นน่ะ
ไม่หลาย
มันขึ้นคอควายได้น่ะ
ไม่หลาย
เออมันขึ้นเอาแยงนี่ชอบใช่นี่ หืม
นี่เขาใส่น้ำมันใบตองมาตัดนั่นน่ะมันบ่ขึ้น
บ่ขึ้นกับบิดเอาได้ป่ะนี่มันบกแบบนี้แหละ แม่รุ่นเพิ่นลงไปแล้วพี่น้องเนาะ อ่าอากาศก็แดดซ้ำ กุ้งกุ้งเดียวเนาะ ปลาซิว อืม อืมอย่างนั้น เอาเอา ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห เออ เอาเร็วเร็วเร็วโอ้โอ้ล็อกตามลำบากเลย พักกลุ่มมาประคอวะนี่ไล่แล้วบ่ อืม
ไงนี่ อันนี้น่าเต้นขามันอ่ะ
โอ้ย ฮะ เออ
เอาไปว่าเลย
ไป มาปลูกมันก่อน
ต้ม มันเป็นต้ม ย่างบ่
ฝึกดีปลาเนาะ นี่ดอก
ว่าปีนี้เนาะ
มีแต่กุ้งแต่ปลานะหมุนเขา
นี่ไปแล้ว ไปนี่นี่ ไปนี่ได้กี่ นี่กินกันเลยมา
นี่เลยเข้าไปแล้ววะ
มาเก็บปลามานี่พี่น้องเลย เอาตักเอาเฮ้ยช้อนเอาช้อนเอา สบายดีเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน ปลาซิวก็ไปพูดไปแล้วอ่ะ ว่าคือวัดอัด อัดอยู่บนนี่ได้ ปลาคอ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกก็ได้แล้วแม่นว่าปลาดุกปลาคอมันมาไป
ปลาดุก หืม คอบ่
ก่อนมาก่อนมา
นี่นะปลาลูกนะปลาลูกนี่ปลาจับปลาข้อมันถึงปลา
อืม มันยังดีอยู่ทำอยู่เหิมเลยป่า
ไม่ปลานะ
อยู่ในคอนพื้นคอนเนี่ย
อ่าพอแล้ว
อืม อ๋อ
มือมันไปไปที่ไหน
อยู่กี่ตมเท่านั้นแหละ
เอ้ย เออ
อ๋อ ปลาลายดิ
ไปทางไหนวะ นี่ปลาดุกมา นี่กูจะจับข้าจับปลาดุก
หลายเนาะ กุ้ง กุ้งพี่น้องมีแต่กุ้ง พื้นปลากับพรี หม้อรัดนึงโอ้ย โอ้โหมีแต่ปลาขาวมันเนาะต้มสดน้ำ สมห่วยห่วยเลยนี่ อืม ธรรมดา หืมน้องพลาดไหมลูก อ๋อเวียนพลาดไหมบ่นะ อืม ชาวหลากับมาน้ำนะ ยืนเบิ่งนะลูกยืนเบิ่งนะ ฮ่าฮ่าระวังเต้นจะได้ฮ่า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  ฮ่า อืม หืม นั่นน่ะ เก็บป่าจะเก็บได้บ่ มีเสื้อผ้าเปลี่ยนอยู่บ่ อืมบ่ลงเลย
จะเลยจะเจ็บแล้วเด้อ
อืม
ผู้ชายปลาซิวเด้
บกคักก็ดีเนาะ <coughs> เพราะว่าหนองมันมันเป็นห้องน้ำเลยพี่น้องเนาะเป็นป้านพายเทิงแล้วก็ป้านพายลุ่ม ตามสายห้องเอาไม้เอาหยังลง ป่ามันใหญ่ อ่ากินใบไม้ใบหยังเป็นตม นี่ทางบ่าวเผยก็มาปลูกมันอยู่นาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาสองมือแล้วมาแต่วานนี่เนาะ อ่ามื้อแรงก็สิได้กลับเมืออยู่ มื้ออื่นจังผู้แลพี่น้องเนาะสิออกไปถ่ายคลิป อ่า ปิดแล้วเราทำได
แล้วมันก็ยัง
ตกแล้วลูก
เอาสวีมาสอนเอาปลาซิว
เอาผลหมอดเอาสวิงมาแล้วป่ะเนี่ย สวิงกันเดียวว่าสวิงอ่ะ
มันยังดูได้
มัน ลงให้ตีนนะ
มันมาเดี๋ยวมันหอนเด็กมันก็ขึ้นจากเด็กได้ปากโคปากกลมก็ขึ้นลาย
เอานั่นตักเอาใช่ไหมถ้าสิบิงตักเอาได้ปลาดุกหักเอาหม้อนะ
ว่ามันสิจับได้มันลง
โอ้โหนี่กี่ตัวอย่างเดียวมาเนาะทักขนาดได้ปะ
เอ้าอันปลากินหญ้าตะวิดนะ ทำบุญนะไปเสี่ยงไปเสี่ยงเพิ่นจับหางมันตรงเล่งตรงเล่งตรงเล่ง
โอ้ลอกเอาไม้เลยผมตัว
ปลาดุก
เอาไหม
เจ้าคือสิบ่ย่านปลาดุก
ดึก ฮึบเอา
โอ้ได้กับวิทย์ฮอด
หลุดมือก่อนนะครับ
พาทางแม่รุ่นมาเก็บปลาพี่น้องกันเนาะ อ่า สิเมื่อ ปลูกมันอยู่พี่น้องกันตอนแรก
รักมันลองออกเด้ออยู่นี่ซะ แค่มาแต่ว่าสิบินนะ
ไปพี่น้องกันเนาะ
ไปล่าง
จะติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ที่หลายนั่นเนาะ นี่สบินโต๊ะเอา
ฟังพระได้ลูก ไปอยู่โฮมไปอยู่โฮมไปรถไถปูไป พระลงนะ หลังจากมาแต่ เบิ่ง ไปเก็บปลาน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปดูปลากันมา มันปลูกมันต่อว่าเช้านี้ยังว่าเผยปลูกแล้วก็
ว่าบุญพระ
มีแต่ขุดขวยตูนมานี่ โอ้ฝนก็ตกแต่ทางพุ้นบ่ตกมาทางนี้ มื้อนี้ว่าเผยบ่ได้นอนอยู่นะมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่ามื้อเฮือนมื้อนี้ นอนคืนนี่มันพระ ว่าเผยนอนปลูกมัน
อะไรเหรอเนี่ย คนนี้ก็ไล่ลายได้ทุกคน
เออ มากับลูกสาว
ได้ลายแล้ว
แต่ว่า
มันจะขาย
<coughs> เดี๋ยวเตะต่อแล้วเบิ่งเด้อไปงานบ่เตะละมันบ่
เจ้าก็ไปทางนี้
อืม นี่แหละพี่น้องนะปลูกเช้านี้แต่เช้าเลย ขุดคืนนี้ขุดพุดพุด ยังเหลือแต่คาโพดหัดไปหันเหมือนกับชวนตัวนั้นหน่อยนึง ฝนก็ตกแต่บอลตก
ดูสิเฮ็ดเลยคุณ
หืม
แต่มันหลายตัวนะ
โอ้ ส่วนมันไฟว่าบ่เนี่ย
ด้วย
มันไฟว่ากับแม่บ่
ส่วนอันนี้นะเป็นตาย่านเป็นตาย่าน
เอ้า กินข้าวกันยังมันนี่ลูก
มีเขาก็ปลา
อืม
มันนี่เป็นตึกป่า
ติดปลาใช่
ตึกป่าหน้าหน้า
ติดปลาหรือดูดปลา
อันตึกป่างุ่มป่า
ทางหนึ่งจะออก
อืม ฮะ
ทางหนึ่งยังเฮ็ดบ่ได้
อีกมือหนึ่งนะ
พ่อ
มาดูอีกมือหนึ่ง
พ่อเอ้ย
ขุด
พ่อ
อันนี้ลงอันนี้ที
พ่อจุกเจ้าเลย
แล้วอยู่ จกหัวไปฟู
อยู่บนจุ่มมันหัว
มาจุ่มมัน
อู้หู
นี่พ่อ
เออ
ไปเอากันเด้อ
อืม ผ้ากำลังหึ่งหึ่งอยู่เนาะ ภาคอีสานเด้อพี่น้องเนาะเบาเผย บ่ได้แม่กันสั่นมา บ่ได้มันแข็งกะบ่พอขุดเฮ้ย มันตกก่อนขุดแถวอ่อน
อย่าเฮ็ดให้มันแล้วไปโลดได้
เอามัน <coughs> แข็งเนาะ อืม ดินโพนเด้อ
อุ้ย ฉันทางไหน
แล้วมันบ่แม่นหยังเฮามันขุดลงได้หน่อยมันได้ตื้นมาเลย มันมันยากมันยั่งลงไปมันได้ตื้น มันบ่ไปฮอดไส ส่วนนั้นก้นบ่เบิดตัดลำมันออกพี่น้องข้างล่างก็ขึ้นเขียวกึ่มเลย อ่าพันหุ่นพันเฮือยเพิ่นแหละ ตัดลำมันออกมาแล้ว
ไม่นี่บ่ได้บักบ่
อันนี้บ่บัก
บักไหนสิลงทางไหน
นี่ลงมานี่แล้วนี่ ไปเอาลงมานี่ เอาน้ำมันนั่นเนาะ
ไปเอามาบักโลดนี่
บักแล้วเอาน้ำมันน้ำมันชื่อมาแล้ว
รู้จัก เพราะว่ายังอยู่หันคือเก่าได้ก่อน
มาอยู่มันก็ทักทับมันเนาะ
ข่อยเฮ็ดข่อยตูนแน่ก็เชิญแน่น่ะ
ตุ้มเขาก็ดีตรงพุ่นเขาก็ ดีตรงน้ำมันหมู
ทางไหน
ดีตรงผู้ มาถึงร่องมันพุ่น
ป่าแล้วเพชรชอยไอ้
เออโอ้ดุแท้เนาะ ลูกสาวก็มาขุดขวดตู้น่ะเนาะโอ้ ดุทั้งแม่ทั้งดุเลยเนี่ย โอ้ เก่งแท้เนาะ อืม
ตกตก
<coughs> เฮ็ดกะเดียว เพราะว่ามันอ้าวผลได้มันนี่
อ้าวเหรอ
คืนหนึ่งเต็กแล้ว มีลมมีเล่มจักดิ นอนอยู่ไห้อยู่หน้ากันเลย
พ่อทำนี่บ่
เออ ฮะเออโอเคโอเค แจ๋ว
บ่หลายนะ
เก่งมากเลย
อีพ่อวางอยู่ อันนี้มันยังนะอีพ่อ
เอาโพ้นเลย
คน
อ่าโพ้นกี่กระโตด
คน
ขี้กระตอด
ติ๊กตอดตัดตัด
บ้านนี่ก็มาลูกสาวละ นี่ก็มาลูกชายเขาโรงเรียนแล้วลูกชาย อืมเก่งเนาะ ลึกดีนี่
หัวใหญ่รอกมันปี
อ่าหัวใหญ่อยู่มันปีนี้
หัวใหญ่หัวใหญ่
ลูกเฮ็ดช่อยปีนี้
มันเท่าไหร่เนาะไปบ้านเนาะ มันเท่าสองคนได้
บ่บ่เป็นด้วย อีพ่อเฮ็ดมื้อคืนนี่นะเนาะ
อืม เท่ากันนะดีว่ะ
บ่แม่นสองคนนะ
เออพอละ
เขาบ่ได้นอนอยู่นี่
เอ้ย
พอพอตัวบ่มีส่วนพอตัวเฮ็ด
แต่เจ้าอยากเฮ็ดแบบนี้นะ เจ้าเฮ็ดได้โดดเพิกตัวไว้นี่อะเจ้าเฮ็ดเองเด้อ บอก พ่อกับเฮาน่ะ เมื่อวาน
อืม
อันเจ้าผู้เดียวน่ะนอนนะ
นั่น
นอนเฮ็ดหยังนะ
จบ
บ่จบนอนเฮ็ดหยังนะ
อืม
นอน นอนปลุกมัน
อืม
ปลูกเฮ็ดหยังมัน
ปลุก
ลูกสาวบ่นอน
ปลุกแล้ว
ลูกสาวบ่นอนนำ
บ่นอนก็บ่นอนบ่กล้านอน
อืม
ลูกสาวนอนนำนอนอยู่
บ่นอน
นี่บัดเมื่อเฮือนกับพ่อบัดให้แม่นอนนาผู้เดียว บ่ได้บ่ได้แหละ
บ่สิชื่อหั่นนะ
โอ้ง่ายกันแม่กับลูกง่ายกันลำบากเลย
นี่
บ่ได้แหละลูกสาวบ่แพงแม่บัดนี้
อืม
โอ้แห้งแล้ว มากันฉินกันหึงแหละ เห็นกันแต่หึงแหละ อันนี้ท่านได้เห็นจักเทื่อเลย
เนาะ อืม
เห็นเจ้า เห็นเจ้า เห็นอีพ่อคนเดียวนี่แหละ
อืม
กันได้เป็นคนเบ่งตัวออกมา
เบ่งนะเบ่งเบ่งน้ำท้องอีพ่อ
อืม
ตัวก็ต้องแพงกันกว่าพ่อติ
แพงเบิดดีแล้วจะว่าอย่าบ้า
เนี่ยเดียวไปเริ่มเขียวได้มะ
เริ่มจุ่มจุกแล้วล่ะเนี่ย
มีแต่งาไม้หล่นลงมาใส่
มื้ออื่นกะบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดพี่น้องเนาะ
อื่นไปเนี่ย
อ่า หรือว่าสิทางใดเพราะว่าบ้านตู้โจยกะ ทางบ่แสนเพิ่นจะขึ้นมื้อนี้ไปจ้ะ
แต่ว่าวันไอเตี้ยเอาจ้ะ เจ้าคือนั่งใกล้หมู่เฮา
ไปสวัสดีเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเลย ผ้าหลังหึ่งหึ่งมาละ อ่าขอตัว ตามลาพ่อแม่พี่น้อง กับบ้านกับซองก่อนบาดนี้ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเปิดจุคู่สู่คน ติดตามกันไหม มือต่อไปพี่น้องเลยสบายดีด้วยล่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
จุกุ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง
พ่อแม่พี่น้องป้าลุงพบกันใหม่เด้อมื้ออื่น
อืมปุ๊บ เออเออ
ตอนเช้าเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เนี่ย โอเคเนาะบายซะพี่น้องเลย สบายดีทั้ง อ่า
<laughs> จะเบิ่งในเรือก่อน <laughs> สวัสด
แม่รุ่นเนาะ
ที่นี่
ี
โอ้ย
ที่นี่ว่าเห็นงู
ฮะ
เห็นงู
ไปไปพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อกับสบายดี